พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชี้ไปที่พระเยซู สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดจากบทภาวนาธรรมในวันนี้นะครับเราได้มีชื่อว่าชี้ไปที่พระเยซู ทั้งนี้อยากจะทำความเข้าใจให้กับคุณผู้ฟังนะครับว่าเรื่องราวในชีวิตของผู้เชื่อในสมัยพระคัมภีร์เดิมในสมัยโบราณนั้นทุกเรื่องทุกราวนั้นอย่างน้อยเป็นเหมือนเงาหรือเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราได้เข้าใจในยุคนี้ว่าเล็งถึงพระเยซูคริสต์แทบทั้งหมด เล็งถึงแผนการไถ่ของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่พระองค์จะส่งมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชากรของพระเจ้าช่วยเหลือมนุษย์ซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ที่พระเจ้าทรงสร้างแต่พวกเขาได้ล้มลงในความบาปดังนั้นขั้นตอนแผนการทรงไถ่ของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริงได้ในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับก็จะเล็งถึงภาพของพระเยซูที่จะเป็นผู้ที่กระทำให้พระบัญญัติของพระเจ้าคำสั่งของพระเจ้ากฎหมายของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์นั้นได้รับความสำเร็จและเป็นจริงขึ้นนะครับทั้งในลักษณะของการที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ชั่วนิจนิรันดร์และทรงเป็นปุโรหิตชั่วนิจนิรันดร์ก็จะสำเร็จเพื่อที่จะทำให้การไถ่โทษบาปของประชากรของพระเจ้านั้นเป็นไปจากพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวทำการถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวและมีผลต่อมนุษยชาติมีผลต่อคนบาปมีผลต่อทุกๆคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าได้ไม่จำเป็นต้องมีการถวายบูชา ลบมลทินบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกปีแล้วปีเล่าไม่มีสิ้นสุดแต่พระเยซูคริสต์ได้ทำการถวายบูชานั้นครั้งเดียวสำเร็จสมบูรณ์แบบสำหรับทุกๆคนได้ครับคุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะศึกษาในพระวจนะธรรมของพระเจ้าเรื่องชี้ไปที่พระเยซูในวันนี้นะครับผมอยากจะนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายแม้ว่าจะสับสนมืดมนจะหลงทางวนเวียนอยู่ในดินแดนถิ่นทุรกันดารเหมือนกับประชาชนอิสราเอลเมื่อเขาออกมาจากการเป็นทาสเขาเสียเวลาวนเวียนเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานหลายปีข้าแต่พระเจ้าแต่ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงเมตตาประทานพระผู้ช่วยมาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากการหลงทางให้ได้พบทางออกพบแสงสว่างโดยการเชื่อพึ่งและไว้วางใจในพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเมตตาสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะได้ความรอดพ้นจากชีวิตที่มืดมนเข้าสู่ชีวิตแห่งความหวังในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้วันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาในพระคำของพระเจ้านั้นจะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยิ่งเชื่อมั่นและไว้วางใจและเข้าใจในพระประสงค์ของพระองค์ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานวิงวอนเผื่อญาติพี่น้อง มิตรสหายของข้าพระองค์ทั้งหลายที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากในชีวิตจากการกดขี่ข่มเหงด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งความตาย ขอประทานโอกาสที่พี่น้องเหล่านั้นจะได้พบกลิ่นหอมแห่งชีวิตที่มาจากผู้คนของพระเจ้าที่จะนำความรักของพระเจ้าไปถึงพวกเขาและให้เขาตอบสนองการทรงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเร็ววันเพื่อที่เขาจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานยาวนานอีกต่อไปข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร่วมกันศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าและจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปร่วมนมัสการสามัคคีธรรมรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในชุมชนผู้เชื่อใกล้บ้านที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีส่วนร่วมอยู่นั้นขอทรงโปรดนำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้พบผู้คนที่เขาต้องการการเล้าโลมใจ จะได้พบพี่น้องที่เขาต้องการการชูใจจากข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อว่าวันนี้นอกจากจะมีโอกาสถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการนมัสการแล้วข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะรับใช้พระองค์โดยการปรนนิบัติดูแลเอาใจใส่พี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลือที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีโอกาสได้พบเขาในวันนี้จึงอธิษฐานขอรับการเจิมรับการทรงนำทั้งสิ้นในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่110ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ผมจะอ่านพระธรรมของพระเจ้าในรูปแบบของร้อยกรองนะครับวันนี้จะเป็นกาบฉบังนะครับพระธรรมสดุดีบทที่110มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้ารับสั่งแก่องค์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ขัตติยา เชิญมาประทับเบื้องขวา ดำรงจนกว่า ปราบศัตรูสยบบาทภูมิ พระเจ้าจักแผลงฤทธี จากสิโยนคีรี ทรงมีรับสั่ง ต่อไป จงปกครองพระศก มีชัย เหนือศัตรูใดๆเดชะ ด้วยพระบารมี วันที่ศัตรูราวี ประชากรยินดี อาสาโรมรันพันตู เหมือนน้ำค้างหลัง พรั่งพรู ในยามเช้าตรู่ ช่วยโลกดับร้อนศพสัน จักมีชายหนุ่ม กลุ่มชะกัน มามอบชีวัน ที่สิโยนบรรพต โรจนา พระเจ้าทรงลั่นวาจา เมื่อตรัสสัญญา จักไม่คืนคำให้ฉิน เจ้าจะ เป็นสมณะ อาจิน ตราบเท่าฟ้าดิน เยี่ยงเมนคีเซเดกมุนี พระประทับเบื้องขวา ทรงสี ในวันทรงมี พิโรธสุดกลั้นพรรณนา พระองค์จักทรงพิพากษา มนุษยชาติทั่วหน้า สนามรบซากศพทั่วไป ทรงชนะ กษัตริย์ ทุกสมัย แกล้วกล้าเกรียงไกร เดชะ เพราะพระบารมี ทรงดื่มธารา ข้างวิถี ฟื้นพลังฤทธี ประทับยืนสง่าสี มีชัย คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่110ข้อที่4นะครับได้บันทึกเอาไว้ว่า พระยาเวห์ทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์ เจ้าเป็นปุโรหิตเป็นนิจตามอย่างเมนคีเซเดก ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้พูดถึงบทบาทของการเป็นกษัตริย์และบทบาทของการเป็นปุโรหิตนิรันดร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมาภายหลังกษัตริย์ดาวิดนั้นที่จะเป็นผู้ที่กระทำให้บทบาททั้งสองบทบาททั้งบทบาทของกษัตริย์และบทบาทของปุโรหิตนั้นมีความสมบูรณ์และตั้งอยู่เป็นนิจนิรันดร์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเราได้ลองพิจารณาดูเรื่องราวในชีวิตครอบครัวของยาโคบผ่านมุมมองของแต่ละบุคคลนะครับในที่นี้เราก็จะเห็นคำสัญญาจำนวนมากที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับแต่ละคนนะครับ ในคราวนี้กษัตริย์ดาวิด ยาโคบก็เรียนรู้ที่จะไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาซึ่งดาวิดท่านได้ยืนยันอย่างมั่นใจถึงพระลักษณะด้านเดียวกันนี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แม้ว่าดาวิดจะรู้สึกไม่มั่นคงในบัลลังก์ของพระองค์ที่ถูกล้อมรอบด้วยศัตรู แต่พระเจ้าก็ทรงยืนยันความเป็นกษัตริย์และความเป็นปุโรหิตของพระองค์เอาไว้ ความมั่นคงปลอดภัยของดาวิด ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ลักษณะส่วนตัวของพระองค์ ตำแหน่งหรือความสามารถหรือกองทัพของพระองค์ แต่ความมั่นคงปลอดภัยของดาวิดอยู่ที่พระเจ้าที่พระองค์จะทรงเป็นและจะทรงกระทำให้เกิดขึ้นได้ครับ คุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามพระธรรมสดุดีบทนี้ได้พูดไปไกลมากกว่าคำสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้ต่อดาวิดในตอนนั้นแต่ได้เป็นการมองถึงเหตุการณ์ไปข้างหน้าไปยังผู้หนึ่งที่จะมาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของดาวิดเป็นปุโรหิตเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบชั่วนิจนิรันดร์ครับ ซึ่งพระเยซูคริสต์เองก็ได้กล่าวถึงพระองค์เองเอาไว้ตามพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับในมาระโกบทที่12นะครับและในพระธรรมฮิบรูบทที่6ถึงบทที่8ก็ได้มีการอธิบายถึงที่มาที่ไปและความเป็นไปที่พระเยซูคริสต์พระองค์จะทรงเป็นปุโรหิตและทรงเป็นกษัตริย์ชั่วนิจนิรันดร์ของเรา และพระองค์จะเข้าสู่อภิสุทธิสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในนามของเราดังนั้นพวกเราทั้งหลายจึงมีความเชื่อมีความหวังใจที่มั่นคงเหมือนสมอเรือแห่งวิญญาณจิตของเราที่ยึดมั่นเอาไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ครับ และนอกจากนี้นะครับพระธรรมของพระเจ้ายังยืนยันว่าเราทั้งหลายก็เป็นประชาชาติที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ให้เป็นปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์และเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้นำเราออกมาจากความมืดมาสู่แสงสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เราจะตอบสนองด้วยการเป็นปุโรหิตของพระเจ้านำคนอื่นออกมาจากความมืดสู่แสงสว่างของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับหมายสำคัญและคำพยากรณ์ที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ก็ใกล้จะเป็นจริงขึ้นมาในเทศกาลคริสต์มาสที่จะถึงนี้พระเยซูคริสต์องค์นั้นจะเสด็จมาประสูติและจะเป็นโอกาสดีที่เราจะชี้ให้ผู้คนได้มองเห็นและต้อนรับจอมกษัตริย์และมหาปุโรหิตองค์นี้ที่จะมาบังเกิดในเทศกาลคริสต์มาสที่จะถึงนี้ครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐ ข่าวเพลิดเพลินพรายข่าวของการตายของพระเป็นเจ้า ข่าวของพระคริสต์สละนั้นนาว เพื่อช่วยพวกเรา นั้นได้พ้น ความตาย นี่หรือนี่หรือคือข่าวยิ่งใหญ่ ที่ใครเขารอเกิดขึ้นแล้วหนอขอสอยิ่งใหญ่ ข่าวของพระคริสต์ที่ถูกตรึงตาย เพื่อคนทั้งหลาย นั้นได้พ้น บาปเวร นี่หรือ นี่หรือคือองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราจากผงคลีดิน จะมีพระใดเสมอเหมือนเนื้อพระองค์ได้ มีฤทธิ์มากมายสุดพันละนา นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐ ชูเชิดหัวใจเพื่อคนทั้งหลายกระหายความรอด พระคริสต์จะทรงช่วยคุณ นั้นไปตลอด ชีวิตจะปลอดรอดพ้น ความ ตาย นี่หรือนี่หรือคือองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราจากผงคลีดิน จะมีพระใดเสมอเหมือน เนื้อพระองค์ได้ มีฤทธิ์มากมายสุดพันละนา นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐ ชูเชิดหัวใจเพื่อคนทั้งหลายกระหายความรอดพระคริสต์จะทรงช่วยคุณ นั้นไปตลอด ชีวิตจะปลอดรอดพ้น ความ ตา ย